หลังจากที่ทางรายการไทยทีวีคลายทุกข์ได้นำเสนอเรื่องรถยนต์บริการสาธารณะจอดไม่เป็นระเบียบจนทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเดือดร้อน ทางรายการไทยทีวีคลายทุกข์ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เราจะไปตรวจสอบกันนะครับ ซึ่งบริเวณถนนพหลโยธินติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิด ซึ่งบริเวณตรงนี้เองครับที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับรถบริการสาธารณะจอดคร่อมเลนทำให้เกิดสภาวะการจราจรติดขัด สี่หน่วยงานหลักที่จับมือกันแก้ปัญหาการจราจรรถบริการสาธารณะ ตรงบริเวณถนนพหลโยธินช่วงขาออกติดกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิด อย่างเช่นหน่วยงานของทหารตำรวจกรมการขนส่งทางบกและกรุงเทพมหานคร ตรงนี้เองก็เป็นการจัดการและดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเห็นได้ชัดจากรถยนต์บริการสาธารณะ ที่คอยให้บริการกับประชาชนเป็นอย่างดี
ครับผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องว่า เราได้ดำเนินการไปแล้วหลายส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราแก้ปัญหาแล้วคิดว่าตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จก็คือว่าเราได้มีการประกาศพื้นที่จอดรถใน บี ที เอส รถตู้ทุกคันน่ะเวลาจะมาส่งคนห้ามส่งบริเวณริมถนน ต้องต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปเพื่อไปจอดรถ แล้วก็ส่งผู้โดยสารที่บริเวณที่จอดรถไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะลดปริมาณรถในการที่จะจอดรถช่วงเช้าและเป็นการขวางกีดขวางการจราจร
ตอนนี้ก็มีกรมกรมขนส่งทางบก มีตำรวจ มีทหาร มีสำนักงานเขตคอยเข้ามาดูแลกันเรื่อยๆ มาจัดระเบียบ ทุกวันนี้ก็รถตู้พวกเราก็เป็นระเบียบดีขึ้น ตั้งแต่มีการจัดระเบียบ
ก็ดีคือว่าทำให้แบบว่าถนนมีความสวยงามมันก็ไม่ติดอ่ะไม่ต้องมีเลนสองเลนสามอะไรถ้าถ้ามีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ช่วยกันเนี่ยนะครับคือว่าบางจุดนั้นนะตรงนั้นนะที่เขาว่าให้ตั้งแต่แท็กซี่จอดเลยสะพานลอยไปให้ไหมอ่ะแต่บางที่ก็มันก็ยังมีเห็นแก่ตัวอยู่ บางคนก็ยังมาจากเส้นทางอื่นแต่ยังไม่รู้ แต่บางคนนี่คล่องเส้นทางนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอยู่ครับผม
จากปัญหาที่สั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน หลายหลายรัฐบาลดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ทุกคนหรือคนกรุงเทพรับรู้มาตลอด ตรงนี้เองจึงทำให้หน่วยงานหลักทั้งสี่องค์กรได้ลงมาแก้ไขจัดการอย่างจริงจัง จนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคมถ้ามีความตั้งใจแก้ไขอย่างแท้จริง ทุกอย่างก็จะผ่านไปในแนวทางที่ดี ประชาชนเองเขาเป็นผู้ตัดสิน จากสี่หน่วยงานหลักที่มาร่วมบริหารจัดการเกี่ยวกับรถสาธารณะที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดณตอนนี้สภาพบรรยากาศเท่าที่เห็นตรงนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยด้วยดี